สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้พบกับสาวจอยคือเก่าค่ะ มื้อนี้ก็บ่หม่มเฮ็ดงานนะคะ วันนี้ได้ของมาแบ่งขายค่ะทุกคน จอยไปแมคโครนะคะ ไปห้างแดงมาค่ะ ได้ของสดมาหลายเติบนะคะ มีอะไรบ้างมาดูกันเลยจ้า จอยได้ขาไก่ค่ะ เครื่องในไก่ หมูบด สะไบนางค่ะ ได้มาหลายเติบอยู่นะคะ แล้วก็เอามาแบ่งค่ะ มื้อนี้ช่วงเช้าจอยบ่ได้เปิดร้านนะคะทุกคน เพราะว่าไฟดับค่ะ จอยขายของบ่ได้เลยนะคะ จอยก็เลยวิ่งไปหาซื้อของมาขายค่ะ เข้าห้างแดงนะคะ ไปได้ของสดมาค่ะ ก็เลยเอามาแบ่งแบบอย่างที่เห็นนะคะทุกคนค่ะ อากาศร้อนๆ นะคะ สาวจอยอยู่บ่เป็นค่ะ อยู่ในบ้านบ่ได้นะคะ พัดลมก็เปิดบ่ได้นะคะ บ่มีลมเข้าค่ะ เลยแล่นไปหนีเที่ยวนะคะ แต่งตัวงามเที่ยวจักหน่อยค่ะ เที่ยวเสร็จแล้วก็แวะซื้อของนี่ล่ะค่ะ กลับมาช่วงเกือบเที่ยงจักหน่อยค่ะ ก็มาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ แบ่งของนะคะ เสร็จแล้วเราก็เปิดร้านทำความสะอาด แล้วก็ขายของต่อไปค่ะ บักอึหรือว่าฟักทองจอยก็ได้มาค่ะทุกคน ได้มา 30 กว่าบาทนะคะ เกือบ 40 บาทค่ะ จอยก็มาแบ่งเป็น 3 ชิ้น ชิ้นละ 20 บาทเนาะ ได้ 60 บาทนะคะ ถ้าจอยจำไม่ผิดก็จะอยู่ที่ 38 ถึง 39 บาทเนาะ ก็เอามาได้กำไรนิดๆ หน่อยๆ นะคะ แต่ว่ามื้อนี้โชคดีค่ะ จอยขายหมดเกลี้ยงปล่อยลอยเลยนะคะ สามชิ้นค่ะ บักอึจอยนะคะ ขายหมดเลย บัดนี้ลูกสาวอยากมาเล่นนำอีกแล้วค่ะ นางเอกน้อยจอยมาอีกแล้ว สาวน้อยจอมป่วนนะคะ อยากนั่งเก้าอี้ค่ะ หักดากป้งไปถืกเก้าอี้นะคะ โอ้ย อยากหัวหลายนะคะ <laughs> เห็นกล้องบ่ได้อีหลีตั๋วค่ะ มักแฮงค่ะ สาวน้อยจอยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ จอยก็แบ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว จอยก็มาใส่ราคาค่ะ เฟรนช์ฟรายจอยก็มีนะคะ บักอึก็มีนี่ค่ะ มัดใส่ถุงวางไว้ ขายดีพอปานหยังค่ะมื้อนี้ แต่ปกติแล้วจอยก็ขายบ่ได้ดอกค่ะ ซ้ำสิออกนะคะ บางเทื่อก็ได้กินเจ้าของเองค่ะ มาคำนวณเบิ่งค่ะ ของที่จอยได้มานะคะ จอยก็สิมาคำนวณเบิ่งค่ะ ว่าเฮาสิเอากำไรจักบาท ต้นทุนมันเท่าใดนะคะ เราก็จะได้เช็คเข้าระบบเรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็ใส่พริกแดงค่ะ บักพริกแดงนะคะ โลละจักบาทบุนี่ค่ะ จอยจำบ่ได้ค่ะ เฮาก็มามัดเป็นอุงตุงอุงตุงจั่งซี้นะคะ มี 10 บาทกับ 20 บาทค่ะ ถ้าจอยขาย 20 บาทได้ดีนะคะ กะสิออกไวนะคะ เพราะว่าซื้อมาโลนึงเนาะ 20 บาทกะสิออกไว เพราะว่ามันใส่เยอะเนาะ มันก็จะหมดไวนะคะ อันนี้จะเป็นมะเขือค่ะทุกคน ขายของก็เจอปัญหามาอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ที่จอยพ้อค่ะ ขายบักเขือบ่ได้ค่ะ ใส่ถุงมัดไว้นะคะ ตอนแรกเพิ่นก็พองโตอยู่นะคะ ถุงน่ะ บาดนี้นะคะ มันก็ผ่านไปมื้อหนึ่งนะคะ ถุงเพิ่นแวบค่ะ จอยก็ต้องเอามาเปลี่ยนถุงใหม่นะคะ เพิ่มต้นทุนไปอีกหน่อยหนึ่งค่ะ บักแตงกวาก็คือกันนะคะ เป็นแบบนี้เรื่อยๆนะคะ เป็นทุกมื้อค่ะ จอยต้องมาเปลี่ยนนะคะ ถ้าจอยขายบ่ได้ ถ้าขายได้ก็ดีไปเนาะทุกคนค่ะ โอเคค่ะ มื้อนี้จบแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามให้จอยนำแหน่เด้อจ้าเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย